اطرب للشعر ألحان وأنغام، وارتحل البدر إن الكون بسام، زاحم بنات الثريا في تألقها فأنت في قمة.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
มา
สวัสดีท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสิทธิสีขาวค่ำคืนนี้ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครองมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยทุกวันอาทิตย์เวลาสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิมนุษยชนและความเป็นไปในสังคมมนุษย์เป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างยิ่งโดยเฉพาะประเด็นที่เป็นกระแสที่เกาะติดอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับหลาย อย่างที่เกิดขึ้นในสังคมเราก็ยังคงเป็นที่น่าจับตามองโดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือเลือกตั้งสวเกิดขึ้นทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งสวแล้วก็สสนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจที่เป็นอิชชูของรายการในวันนี้ก็คือเรื่องของกรณีคุณมูฮัมหมัดอันวัร ฮายิเตะนะครับที่เป็นผู้ต้องหาในคดีความมั่นคงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และล่าสุดก็โดนกล่าวหา ในที่สุดนะครับซึ่งเนื้อหารายละเอียดนั้นก็จะมีการพูดคุยกันใน ช่วงที่สองของรายการนะครับเช่นเคยรายการสิทธิสีขาวอยู่กับทนายฮานิฟ ยงสตาทนายความประจำรายการครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ทนายฮานิฟครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะฮะ
ครับ
นะครับก็เป็นวันเดียวด้วยนะครับของการที่มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภานะครับหรือเลือกตั้งสว
ไม่มี ไม่มีวันที่สองนะ
ไม่มีวันที่สองนะฮะไม่มีการ
ครับ ต้องเลือกตั้ง
เลือกตั้งซ่อมนะครับ
จัดวันเดียว
จัดวันเดียวทั่วประเทศนะครับตามกฎหมายซึ่งตามผลเนี่ยนะครับก็มีการ
ครับ
ออกผลการนับคะแนนนะครับสวทั่วประเทศอย่างไม่เป็นทางการนะครับก็มีการเผยแพร่ตามหน้าสื่อต่างๆแล้วนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครเองเนี่ยนะครับมีการนับคะแนนไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผลปรากฏนะครับว่าเบอร์แปดนะครับคุณหญิงจารุวรรณเมตากาเนี่ยนะฮะได้คะแนนไป ห้าแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบ
อืม
คะแนนด้วยกันนะครับ
อืม
ก็หลายจังหวัดนะฮะที่มีการนำเสนอ เอ่อ เรื่องของการ การนับคะแนนนะครับผลของการนับคะแนนสมาชิกวุฒิสภาหรือสวเนี่ยนะครับในพื้นที่ภาคใต้นะฮะก็มีจังหวัดยะลานะครับนราธิวาสปัตตานีเนี่ยนะครับแล้วก็พื้นที่ของจังหวัดอื่นๆนะครับก็เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นผลของการเลือกตั้งสว
ครับ อืมก็ <coughs> แต่ตามสถิติข้อมูลเบื้องต้น
ครับ
เห็นบอกว่ามีคนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยกว่า
อืม
ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งสวนะครับ
ครับ อืม
สวเนี่ย เขาเรียกว่า <coughs> สภาสูง
ครับ
<coughs> สภาสูงในที่นี้คือสภา สภา ก็คล้ายกับเป็นสภาผู้แทนนั่นนะครับแต่ว่า
ครับ
อำนาจในการเข้าไป <coughs> เข้าไปดูแลจัดการบริหารบ้านเมืองเนี่ย
อืม
อำนาจของเขานี่คืออำนาจของ ตรวจสอบ
การตรวจสอบกลั่นกรอง
การตรวจสอบการกรองกฎหมาย
ครับ
เหมือนเป็นสภาพี่เลี้ยงให้กับสภาผู้แทนราษฎร
อืม ครับ
นะครับเรียกวุฒิสภา คำว่าวุฒิสภามันก็มี นัยยะในตัวของมันอยู่แล้วครับวุฒิก็คือ
อืม คือสภา
ต้องมี
คุณวุฒิ
คุณวุฒิมีภาวะ
มีภาวะ
มีวุฒิการศึกษาวุฒิ
อืม ครับ
ต่างๆที่เกี่ยวข้องที่จะเข้าไปอยู่ในสภาได้นะครับ
ครับ
<coughs> ก็ เป็นไปตามที่คาดนั่นแหละครับว่า
อืม
ก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้ง
ครับ
ก็ไม่ไปใช้สิทธิ์
ก็ถือว่าเป็นเหตุผลหนึ่งของการที่ เอ่อ ประชาชนออกมาใช้เสียงน้อยในครั้งนี้
น้อย น้อยแล้วก็บางบาง <coughs> บางพื้นที่เนี่ยเกิดจากความไม่ไม่แน่ใจ
อืม
ความไม่แน่นอนทางการเมือง พอไปใช้สิทธิ์แล้ว เกิดเป็นโมฆะขึ้นมาอีก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการตัดสินแล้วนะครับว่า
มี ก่อนหน้านี้การเลือกผู้แทนราษฎร
ครับ
เป็นการทั่วไปนะครับ
อืม
เมื่อวันที่สอง <coughs> สอง
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไป
ครับ
ว่าการเลือกตั้งไม่ได้จัดภายในวันเดียว
อืม
ก็เป็นโมฆะแต่มีประเด็นที่น่าสนใจนะฮะ
ก็มี ครับ
เป็นเป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่ว่าศาล รัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองเนี่ย ไม่เป็นไปตาม <coughs> บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยทำให้การเลือกตั้งนั้นเป็นโมฆะเนี่ย ผมตรวจสอบคำวินิจฉัยของศาลนะ ศาลไม่ได้คุยไม่ได้บอกให้รายละเอียด
ครับ
หรือเอาเหตุการณ์ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริง เขียนในคำพิพากษา
ครับ
เกิดขึ้นจริงก็คือว่ามันไม่สมัครไม่สามารถที่บางเขตเนี่ย
อืม
ไม่ผู้สมัครไม่สามารถเข้าไปสมัคร
อืม
รับเลือกตั้งได้
ครับ
บางเขตไม่มีเจ้าหน้าที่ของกกต.
อืม
บริการให้มีการ รับสมัครได้
ครับ
บางเขตมีการขัดขวาง
อืม
อย่างเช่นวันเลือกตั้ง วันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บางเขตมีการขัดขวางไม่ให้เข้าไปใช้สิทธิ์ ก็จำเป็นต้องงด การใช้สิทธิ์วันนั้นก็มากำหนดวันเลือกตั้งใหม่
ครับ อืม
ทำให้การเลือกตั้ง มีมากกว่าหนึ่งวัน
ครับ
ศาลก็เอาเหตุนี้แหละครับทำ วินิจฉัยว่าเห็นว่าการเลือกตั้ง ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญคือให้จัดการเลือกตั้งแค่วันเดียว
อืม
ก็เป็นโมฆะโดยมติเสียงส่วนใหญ่
ครับ
ไม่เอกฉันท์นะฮะ
ครับ
เสียงส่วนใหญ่คือหกต่อสาม ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีหกมีทั้งหมดเก้าท่าน
อืม
มีประธานศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ประกอบด้วยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
อีกแปด รวมแล้วเป็นเก้า
ครับ
ลงมติ หกต่อสาม หกเนี่ยเห็นว่าการเลือกตั้งนั้นไม่ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญก็ให้ถือว่าโมฆะ ยกเลิกการเลือกตั้งไปก็ให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่อีกสามคน สามท่านไม่เห็นด้วย
ครับ
สามท่านนี่เห็นว่าการเลือกตั้ง ยังถือว่า อยู่ในกรอบของกฎหมาย
ประเด็นหลักที่ศาลได้ยกมากล่าวอ้างก็คือการจัดวันเลือกตั้งที่ไม่ได้
ไม่เป็นวันเดียว
ไม่เป็นวันเดียว
ใช่ครับ
นะฮะ อันนี้เป็นประเด็น ซึ่ง
ใช่ครับ
มันเกิดประเด็นข้อวิพากษ์ขึ้นมาก็คือตอนที่ศาลอ่านคำวินิจฉัยเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีการแถลง
ครับ
นะฮะหลังจากนั้นแต่ไม่มีเอ่อเอกสาร ออกมาชี้แจงให้ประชาชนรับทราบ แล้วก็เอ่อเหตุผลที่ระบุถึง เอ่อการที่ศาลตัดสินวินิจฉัยอย่างนั้นเป็นข้อๆเนี่ยนะครับแล้วก็อ้างกฎหมายอ้างรัฐธรรมนูญตัวไหน
อืม
อันนี้ไม่ชัดเจน
ก็ต้องตามก็เลขาธิการศาลเขาก็ ชี้แจงว่า
อืม
ต้องรอ รอคำวินิจฉัยส่วนตัวด้วยและคำวินิจฉัย
ครับ
โดยโดยรวมนะครับก็ต้องรอก็มีต้องมีการจัดพิมพ์มีการอะไร
อืม
นั้นก็ต้องรอคำวินิจฉัยเหล่านั้นก็หลังจากนั้นก็มีการออก
อืม
คำวินิจฉัยเหล่านั้นมาคือภายในวันวันที่อ่านเนี่ย
ครับ
ก็เป็นโดยปกติของศาลทั่วไปนะตัวนี้
ครับ
ก็คือว่าเป็นคำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาที่ที่เขียนไว้แล้วแต่ยังไม่สามารถเอาเผยแพร่ได้
อืม ครับ
บางครั้งต้องมีการแก้ไข ถ้อยคำต่างๆหรือคำผิดคำถูกหรือจัดเรียงให้มัน
อืม
ให้มัน รอบคอบกว่าเดิมแล้วก็มีการลงนามของผู้พิพากษา
ครับ
ถึงจะออกมาเผยแพร่ได้มันก็เป็นแบบนี้ครับ
อืม ครับ
ถือว่าวันนั้นไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืม แต่ก็ไม่ใช่เป็นข้อกังวลว่าศาลเนี่ยจะพลิก
อ๋อไม่ไม่ครับ
คำวินิจฉัยอย่างนี้หรือเปล่า
คืออ่านออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยึดถือตามที่วันที่อ่านนั่นแหละครับ
อืม
ศาลอ่านเนี่ยวันนั้นมีการบันทึกไว้ด้วยมีคนฟังเยอะแยะก็ถือว่าต้องเอายึด
ครับ ครับ อืม
ตามตามที่อ่านไม่มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นแล้วครับ
ตามหลักเนี่ยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็น เอ่อ คำวินิจฉัยที่มีผลกับทุกองค์กรถูกต้องไหมฮะ
ผูกพัน
ผูกพันกับทุกองค์กร
ทุกองค์กรใช่ครับ
ครับ
ก็ผูกพันนี้ครับเพราะวันนี้กกต.ก็มีการประชุมแล้วว่าจะ
อืม
กำหนดวันเลือกตั้งวันไหนดีก็ให้รัฐบาล
ครับ
<coughs> ออกเป็นพระราชกฤษฎีกา โดยรัฐบาลก็ได้เชิญ พรรคการเมืองที่ลงสมัครเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
อืม
แล้วก็ศาลสั่งให้เป็นโมฆะ
ครับ
เพื่อจะ ระดมความคิดเห็นกันว่าจะเอายังไงดีกับการเลือกตั้ง ไอ้ผลกระทบความเสียหายต่างๆเนี่ยตัวมินครับมันเสียหายทุกพรรคการเมือง
อืม
ไม่เฉพาะพรรคการเมืองนะครับ บุค ประชาชนที่ ไปลงเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ย ผมตัวนามีนหรือใครพี่น้องประชาชนที่ชมรายการนี้อยู่
ครับ
ที่ไป ในหน่วยการเลือกตั้งแล้วก็ไปกาไปยงบัตรได้เนี่ยนะถือว่าสิทธิ์ของเราเนี่ยโดน
ไปหย่อนบัตรเนี่ยนะครับ ครับ ก็โมฆะอะนะครับ
ทำลาย
ก็สูญไป
โดนทำลายโดยโดยศาลรัฐธรรมนูญนั่นพี่พูดตรงๆง่ายๆนะครับเพราะว่า
ครับ อืม
คนที่ไปเลือกตั้งวันนั้นเนี่ยตามสถิติการเลือกตั้งการที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ยี่สิบล้านคนนะครับตัวนามีน
ครับก็ถือว่าเป็นจำนวนที่
ก็ไม่น้อยนะครับเพราะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมันสี่สิบเจ็ด
ไม่น้อยนะครับ ครับ ครับ
ประมาณสี่สิบเจ็ดล้านคนไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์ยี่สิบล้านคนก็ถือว่าถึงแม้ว่าจะมีไปเลือกตั้งแต่ก็การในช่องไม่ประสงค์
อืม อืม
ที่จะลงคะแนนให้พรรคใดนะครับ
ครับ
ก็เหมือนวันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
วันนี้เลือกตั้งสวเนี่ย ตามที่นับคะแนนวันนี้เนี่ยมีผู้ไม่ประสงค์ที่จะ ลงคะแนน
อืม
เยอะมาก ทุกหน่วยการเลือกตั้งเนี่ยมีมีมีสถิติออกมาว่ามีตัวเลขของผู้ไม่ผู้ไปใช้สิทธิ์แต่ไม่ประสงค์จะลงคะแนนเลือกตั้ง
ครับ อืม
มันก็สะท้อนอะไรให้เห็นบางอย่างแต่คนก็ยัง ยังยังไปทำหน้าที่
ครับ
เพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยกฎหมาย บัญญัติว่าให้เป็นหน้าที่เป็นสิทธิ
ครับ อืม
เป็นสิทธิของเราโดยชอบโดยตัวเรานะแล้วก็เป็นหน้าที่ด้วยเพราะถ้าไม่กำหนดเป็นหน้าที่คนก็จะไม่ไปใช้สิทธิ์
อืม อืม
นั้น เวลาเกิดปัญหาบ้านเมืองขึ้นมาเนี่ยการการเรียกร้องสิทธิ ถ้ามันไม่บัญญัติให้เป็นหน้าที่มันก็จะมี
ครับ
ปัญหาได้ครับ
อยาก เอ่อ จะให้พูดถึงความเห็นของทางทนายเองเนี่ยนะครับความเห็นในทิศทางของทางการเมืองที่จะไปข้างหน้าได้เนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะว่าหลังจาก หลังจากที่ศาลวินิจฉัยออกมา นั่นแสดงว่ากกต.ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการที่จะต้องจัดการเลือกตั้ง
ครับ
ให้ได้นะครับ ตามกฎหมายเนี่ย
ครับ
นะฮะ ก็ต้องดำเนินไป ก็ต้องมีการกำหนดวันใดวันหนึ่งแล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ อีกภาคส่วนหนึ่งเนี่ยนะ ก็คือยังเคลื่อนไหว ในการที่จะยังไม่ให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับ อันนี้มันจะมีการ
อืม
เอ่อ ส่งผล คือมันจะย้อนมาสู่ที่เดิมหรือเปล่า ถ้าศาล อ่า ถ้ากกต.อ่า ได้มีการกำหนดวันแล้วนะครับ ตาเป็นพระราชกฤษฎีกาแล้ว
อ๋อก็จะ
มีการขัดขวางอีก มีการอะไรอีก
จะถ้ามีการขัดขวางโดยกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยการเลือกตั้งอีก
ศาลก็ มันก็ต้องอิงคำวินิจฉัยของศาลตรงนี้อีกหรือเปล่า
ก็ <laughs> ก็มันถือว่าเป็นบรรทัดฐานไปแล้วนะครับการวินิจฉัยตัดสิน
ครับ อืม
กับมีคำพิพากษาของศาลครั้งนี้
ครับ
ถือเป็นคำพิพากษาคำ คำพิพากษาที่ ที่อาจจะต้องหยิบมาเป็นบรรทัดฐานในการจัดการเลือกตั้งต่อไป
อืม ครับ
หรือ ก็ผมคิดว่าอาจจะมีการเปลี่ยนก็ได้นะมันไม่ใช่ว่า วินิจฉัยอย่างนี้แล้วไม่สามารถที่จะวินิจฉัยอย่างอื่นได้
ครับ
ถ้ามันมีเหตุอย่างอื่นขึ้นมา
อืม
ถ้าเอาตามหลักตรงๆตามหลักกฎหมายแล้วก็ผู้วินิจฉัยเนี่ย มีความเที่ยงธรรม
อืม
ในการ ตัดสินคดีต่างๆนะครับผมคิดว่ามันก็สามารถไปได้
ครับ
หลักของ การทำคำพิพากษาตัวอามีน คำพิพากษาเนี่ยเมื่ออ่านไปแล้วนะครับเมื่ออ่านแล้วนะครับตัวอามีน
ครับ
ทั้งผู้แพ้และผู้ชนะเนี่ยจะมีความรู้สึกรับได้ในคำพิพากษา
อืม
ถือว่าคำพิพากษานั้นเป็นคำพิพากษาที่เราสันนิษฐานได้ว่า เป็นคำพิพากษาที่มี ความยุติธรรมอยู่ในตัว
อืม
เหมือนผมเป็นทนายว่าความตัวอามีน
ครับ
คำพิพากษา ที่ศาลพิพากษาให้ลูกความของผมด้วยทางฝ่ายผมเนี่ยแพ้คดีนะครับ
อืม
แต่ผมยังรู้สึกว่าการแพ้ครั้งนั้น ยังได้รับความเป็นธรรมจากคำพิพากษาอยู่ มันเคยเกิดนะ
ครับ
ผมฟังแล้วเนี่ยผมผมยอมรับ ตามคำพิพากษา
อืม
ที่พิพากษาออกมาแต่บางคำพิพากษามันคาใจ
ครับ
ฟังแล้วมันมัน มันยังคาใจว่ามันหายไปไหนอย่างเช่นโมฆะ ทำไมไม่ไม่วินิจฉัยไปถึงเหตุ ของการ ก่อนที่จะมันจะโมฆะมันมีเหตุอะไรเกิดขึ้น
อืม
ไม่ใช่วินิจฉัยว่ายี่สิบแปดเขต ไม่มีผู้สมัคร
ครับ
ที่จริงมีผู้สมัครนะตัวมีนเขาร้อง
อืม
ยื่นคำร้องไปที่ศาลฎีกาแผนกผู้ ผู้ ศาลฎีกาแผนกเลือกตั้งนะ
อืม
วันที่ยี่สิบแปดเขตที่ไม่สามารถเลือกตั้งได้เนี่ย
ครับ
ไม่สามารถสมัครได้เนี่ยเขาไปนะ
อืมครับ
แต่โดนปิดเขาเลยต้องไปยื่นร้อง ยื่นคำร้องที่ศาลฎีกา แผนกคดีเลือกตั้งเพื่อให้ศาลวินิจฉัย
อืม ครับ
ศาลก็วินิจฉัยว่า ศาลไม่มีอำนาจที่จะไปสั่งให้มีการจัดเลือกตั้งการจัดการเลือกตั้งเป็นอำนาจของกกต
อืม
มันก็ต้องกลับไปที่กกตว่าทำไม ไม่จัดสถานที่ให้มีการรับสมัครรับเลือกตั้งได้โดยสงบเรียบร้อย
ครับ
มันสามารถเปลี่ยนได้เนี่ย
อืม
จนกลายเป็นเหตุให้มีการ วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งโมฆะในครั้งนี้ตรงนี้ครับ
เพราะว่าก่อนที่จะมีกำลัง การกำหนดสถานที่เนี่ยมันเล็งเห็นผลนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ
ก็มีการ อันนี้เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ของนักวิชาการหลายหลายภาคส่วนที่ใน
ใช่ครับ
ในสังคมที่มีการพูดคุยกัน
คือมัน
มันก็เป็นยังเป็นประเด็นที่น่าสนใจ
มันฟังแล้วคือคือผมไม่ได้มองว่าตัวเองลงสมัครครั้งนี้ด้วยนะครับพรรคเพื่อสันติเราก็
อืม ครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งในพรรคการเมืองห้าสิบสามพรรคที่ลงสมัคร
อืม
รับเลือกตั้งครั้งนี้
ครับ
เรากว่าจะได้เบอร์ในการมาหาเสียงนะตัวมีต้อง รองหัวหน้าพรรคของเราต้องปีนกำแพงหนี
อืม
กันแล้วก็ลงทุนด้วยนะครับ
ครับ
การ เลือกตั้งที่ผ่านมาที่เป็นโมฆะสองกุมภาพันธ์เนี่ย
อืม
ทุกพรรคการเมืองต้องมีการลง ลงทุนในการสมัครก็ดี
อืม ครับ
ในการหาเสียงก็ดีในการจัดทำจัดทำป้ายโปสเตอร์
อืม
การ ไปพบปะพี่น้องประชาชนอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ความเสียหายเหล่านั้นถามว่าใครจะรับผิดชอบ นี่ในส่วนของพรรคการเมืองนะครับ
อืม
ในส่วนของประชาชนที่ไปลงเลือกตั้งถ้าตัวนมีนบ้านอยู่ยะลา
อืม
ต้องนั่งรถกลับมาไปเพื่อจะไปใช้สิทธิ์วันนั้นนะครับ
ครับ
บางคนต้องเดินทางกลับไปใช้สิทธิ์และยืนยัน
อืม
การมีสิทธิ์ในการเลือกตัวแทนของเราเข้าไปบริหารประเทศแต่วันนี้โดน
ครับ
ศาล วินิจฉัยว่ามันโมฆะไปแล้ว
อืม
มันสูญเปล่านะครับนั่นเป็นสิ่งที่น่า
ครับ
ต้อง สังคมต้อง ต้องมีมีปฏิกิริยาบ้างผมคิดว่านะปฏิกิริยากับเรื่องแบบนี้
อืม ครับ
ต้องพูดคุยกันต้องวิเคราะห์กันเพื่อให้การตัดสินเรื่องแบบนี้ต่อไปมันจะได้มีแนวทางที่ที่ถูกต้องนะครับ
ครับ ถ้าโยงในเรื่องของการประเด็นในเรื่อง ในเรื่องของการที่จะปฏิรูป
ครับ
การเมือง ซึ่งเป็นกระแสตอนนี้เนี่ยนะครับ มันเชื่อมโยงกับเรื่องของการเลือกตั้งยังไงบ้างครับ
ครับ ก็คนที่บอกว่ามีการปฏิรูปการเมืองเนี่ยการปฏิรูปการเมืองเนี่ย ในมุมหนึ่งเนี่ยมันสิ่งที่ดี
อืม
นะครับการซื้อเสียง ขายสิทธิ์เนี่ย
ครับ
ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ เฉพาะในการเลือกตั้งนะครับที่เขาบอยคอตที่เขาต่อต้านการเลือกขัดขวางการเลือกตั้งอ้างอย่างเดียวก็คือ การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเป็นการเลือกตั้งที่ มีการ ซื้อเสียงกันมาก
ไม่บริสุทธิ์
ไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรม
ครับ อืม
เขาเลยจะปฏิรูปแต่ถามว่าจะปฏิรูปยังไง
อืม
เราเคยคุยกันมาหลายครั้งแล้วครับ ตัวบทกฎหมายต่างๆที่ให้อำนาจกกตในการตรวจสอบในการจัดการเลือกตั้งในการลงโทษผู้ ซื้อเสียงขายสิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยนะผู้ทุจริตในการเลือกตั้งเนี่ยสูงมากนะตัวมีน
ครับ ครับ
สามารถสั่ง ให้โมฆะสามารถให้ใบแดงให้จัดการเลือกตั้งใหม่ได้เลย
อืม ครับ
นะครับกกตเนี่ยมีอำนาจขนาดนั้นเลยถือว่ามีอำนาจที่สูงแต่สรุปแล้วที่เราเคยคุยนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวกฎหมายมันไม่ได้อยู่ที่ตัวระบบนะครับอันนี้ มันอยู่ที่ตัวบุคคล
อืม
ตัวบุคคลเราเนี่ยผมคิดว่าการปฏิรูปที่ดีที่สุดคือปฏิรูปตัวบุคคล การปฏิรูปประชาชน ประชาชนที่ออกมาเดินขบวนประท้วงในวันนี้
ครับ
ต้องปฏิรูปตัวเองก่อนที่จะไปแก้ระบบ เพราะระบบณวันนี้มันยังเดินอยู่มันได้
อืม
ระบบถ้าบางประเทศไม่จำเป็นต้องเคร่งครัดมากหรอก
ครับ
แต่คนที่อยู่ในระบบมันเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนที่ไว้ใจได้
อืม
มันก็นำพาประเทศชาติไปได้
อะไรครับคือการปฏิรูปตัวเองที่ท่านทนายบอก
การปฏิรูปง่ายๆเลยครับวันนี้คนที่ออกมาเดินอยู่ตามท้องถนนวันนี้ครับปิดกั้นการเลือกตั้งไม่เห็นด้วยการเลือกตั้งไม่ไปใช้สิทธิการเลือกตั้ง
อืม ครับ
แต่กลับไปบ้านนะครับตัวมีนเลือกผู้ใหญ่บ้านเลือกอบต เลือก ตัวแทนอะไรก็แล้วแต่ก็ยังมีการชื่อเสียงขายสิทธิ์ในหมู่บ้านของตัวเองอยู่
อืม อืม
อันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลย
ครับ
ทุกพื้นที่ก็ยังมีอยู่ไม่เฉพาะพื้นที่ที่เป็น
อืม
คะแนนเสียงของฝ่าย รัฐบาลนะ คะแนนเสียงของฝ่ายค้านเองเนี่ยเมื่อมีการเลือกตั้งทุกระดับนะ
อืม
ก็มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีการทุจริตเกิดขึ้นแต่คนเหล่านี้ก็ไม่เห็นเปลี่ยนแปลงอะไรนะ
ครับ อืม
คนที่มายืนอยู่หน้าเวทียืนอยู่บนเวทีบางครั้งกลับไปนี่ก็ยังเป็นหัวคะแนนในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็มี
อืม
เนี่ยครับเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ดังนั้นการปฏิรูปก็ต้องปฏิรูปประชาชน ปฏิรูปตัวเอง
อืม
เปลี่ยนแปลงตัวเองณวันนี้ครับ
ครับ
ก่อนมีการเลือกตั้งสวที่ผ่านมานะครับที่จังหวัดปัตตานีถ้าผมจำไม่ผิด มีการจัด จัดเรื่องการการการเลือกตั้งแล้วก็ให้โต๊ะครูให้บรรดาผู้รู้มาพูดแนะนำ
อืม ครับ
ว่าการ ทุจริตในการเลือกตั้งมันบาปยังไง
อืม
การซื้อเสียงของเราขายเสียงของเราในการเลือกตั้งกับเงินห้าร้อย หนึ่งพันบาท สองพันบาทเนี่ยมันบาปยังไงพ
ครับ
ี่น้องในสามจังหวัดเราเข้าใจ การซื้อสิทธิ์เสียงในสามจังหวัด ในพื้นที่ที่มีมุสลิมอยู่เนี่ยค่อนข้างน้อย
อืม
น้อยมากนะเพราะว่าเรารับไม่ได้
ครับ
ห้าร้อยกับการไปกาเนี่ย มันแลกกันไม่ได้
มันไม่คุ้มอะนะครับ
ไม่คุ้มนะครับนะพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยคุณธรรมเรื่องนี้เราต้องเป็นผู้นำไม่ได้
ครับ ครับ
และมุสลิมได้เปลี่ยนแปลงได้ปฏิรูประบบนี้มาก่อน
อืม
มาก่อนคนอื่น
ครับ
เราก็ต้องนำเสนอให้คนอื่นได้รับรู้ด้วย
ครับ
สุดท้ายแล้วครับ ถ้า บ้านเมืองนี้เรียกร้องการปฏิรูปแต่มันยังทำไม่ได้เนี่ยครับ ผมว่าระบบการเลือกตั้งเลือกตัวแทนของเราก็ยังจะอยู่วนอยู่อย่างนี้ครับ
อืม
เหมือนที่ตัวนามินกังวลแล้วก็ พยายามจะ หาทางออกกันนะครับว่าเมื่อ การเลือกตั้งถูกขัดขวางก็จะเป็นโมฆะเลือกตั้งขัดขวางก็จะเป็นโมฆะ มันก็ จะจะเลือกตั้งกันยังไงแล้วจะมีตัวแทนมีรัฐบาลต่อไปข้างหน้าอย่างไรแต่เป็นที่น่าน่าแปลกนะตัวมิน
ครับ
การเลือกตั้งสวคนนี้
อืม
ทุกหน่วยไม่มีใครเข้าไปขัดขวางการเลือกตั้งเลย
ครับ
อาจจะมีระเบิดที่จังหวัดนราธิวาสแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับ ว่ามีคนไปขัดขวางการเลือกตั้ง
อืม
อาจจะเป็นเหตุอื่น
อืม
มีคนไปฉีกบัตรนั่นเป็นการกระทำส่วนตัวเขาไม่เห็นด้วยการเลือกตั้งก็ไปฉีกบัตรแต่ไม่มีกลุ่มบุคคลใดเลย
ครับ อืม
ที่ไปปิดหน่วยการเลือกตั้งขัดขวางไม่ให้ผู้ใช้สิทธิ์เข้าไปในหน่วยการเลือกไม่มี
ครับ อืม
ทำไม
ครับ
มีคำตอบกับเราไหม ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไม
อืม
การเลือกตั้งสวครั้งนี้ถึงไม่มีการขัดขวาง
อืม
แต่บางคนไม่ไปใช้สิทธิ์อันนั้นใช่ แต่ขัดขวางที่เคยเกิดขึ้นทำไมมันหายไป
เปลี่ยนนโยบายหรือเปล่าครับ?
หรือ หรือว่ามันจะกลับไปสู่
<chuckles>
ความปกติแล้ว
อืม
คือไม่มีการขัดขวางการเลือกตั้งแล้วใครจะเลือกก็เลือกใครจะไม่เลือกก็เลือก
อืม ครับ
ใครจะไม่เลือกก็ต้องไม่เลือก
อืม
แบบนี้ถ้าแบบนี้ผมคิดว่าก็โอเค
ครับ
นะครับ
ก็เป็นสิทธิ์อะนะครับถ้าพูดถึงครับ
เป็นสิทธิ์ก็บังคับไม่ได้แต่กฎหมายนะบังคับอยู่แล้วนะครับเป็นหน้าที่นะคุณไม่ไปใช้สิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงสิทธิต่างๆที่พึงมีในด้านการการเมืองการปกครองก็จะหายไป
ครับ อืม ครับ
ไม่สามารถลงอบตได้ไม่สามารถ คัดค้านกฎหมายได้ไม่สามารถถอดถอนยื่นชื่อเข้าถอดถอน บุคคลทางการเมืองได้แบบนี้ก็หายไป
อืม
ก็ถ้าคุณรับได้ก็ไม่ต้องไปใช้สิทธิ์ก็ได้
ครับ
ครับผม
ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยังน่าสนใจอยู่
<coughs>
ก็คือเรื่องของการเมืองนะครับ
ครับ
ถ้าโยงในเรื่องของคำวินิจฉัยศาลเมื่อกี้นะครับโยงไปที่ศาลเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเราดูในหลาย ๆ ประเด็นด้วยกัน แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สังคมเนี่ยเริ่มที่จะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยจะ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ หรือลดความน่าเชื่อถือของสถาบันศาลตรงนี้เนี่ย
ครับ
ในมุมมองของทนายฮานิฟเองในฐานะที่เป็นนักกฎหมายเนี่ย มองกรณีอย่างนี้ยังไงครับ?
คือสถาบันศาลเนี่ยที่จริงแล้วโดยหลักแล้วเนี่ยเป็นสถาบันที่ ประชาชนให้ความเคารพนะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นเป็นสถาบัน เป็นที่พึ่งสุดท้ายของคนที่
อืม
ที่ที่โดนโดนละเมิดหรือต้องการที่จะเรียกร้องสิทธิของตัวเองเนี่ย
ครับ
การไปหาศาลไปพึ่งศาลเนี่ยผมในความเห็นของผมนะผมยังคิดว่าระบบศาลของเมืองไทยเรายังดีอยู่
อืม
ยังยังพอที่จะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อยู่นะครับแต่มีบางเรื่องบาง บางเรื่องบาง บางศาลแค่นั้นเอง
ครับ
ที่อาจจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุง
อืม
นะครับเหมือนที่ ที่เขาพูดกันนะครับนักวิชาการทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายเสื้อสีต่างๆนะครับเขาก็มาบอกว่าศาลตุลาการศาลชุดนี้
อืม
มาจาก ที่มาไม่ชอบ
อืม
ก็คือมีมาจากการแต่งตั้งของคณะปฏิวัติ
ครับ
เกิดจากการปฏิวัติไม่ได้เกิดจากอำนาจของประชาชนโดยตรงเพราะนั้นจะเลือกใครมานั่งตรงนั้นก็ต้องเลือกพวกพ้องของตัวเองเข้ามานั่งเพื่อเป็นคุณกับฝ่ายตัว
อืม อืม
ตรงนี้ก็เป็นข้อข้อวิจารณ์ ที่มันเกิดขึ้นได้เพราะถ้าระบบ ที่มามันไม่ถูกต้อง
อืม
มันก็จะเป็นข้อด่างพร้อยในการถูกวิจารณ์ได้
ครับ อืม
แต่ ทั้งหมดนะครับถ้าศาลที่มายังไงก็แล้วแต่ แต่ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมแล้วก็วินิจฉัยคดีไป
อืม
ตามตัวบทกฎหมายที่แท้จริง
ครับ
ไม่เบี่ยงไม่ ตัดทอน วินิจฉัยให้สิ้นกระแสความนะครับมันก็จะได้คำพิพากษาในการตัดสินแล้วก็ต้องแล้วก็
อืม
สามารถเป็นหลักในการแก้ไขปัญหาสังคมได้
ครับ
นะครับคำพิพากษาบางคำบางบางบางฉบับเนี่ย ไม่สามารถแก้ไขสังคมได้
อืม
อย่างเช่นคำพิพากษาล่าสุดนี่แหละครับ
มันมีประเด็นข้อสงสัย
มันไม่ได้คำตอบอะไรกับสังคมเลยเขาบอกว่ามันจบแล้วที่คุณไปใช้สิทธิ์นั้นยี่สิบล้านจบแล้วแค่นั้นนะแต่แล้วจบแล้วจะเป็นยังไงต่อ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
จะแก้ไขยังไงไม่มี เหตุของมันล่ะ
อืม
ไม่มีเนี่ยครับ
คือมันเป็นประเด็นสิ่งที่น่า เอ่อ ข้อสงสัยก็คือ โดยปกติเนี่ยนะฮะ ศาลก็คือตัว ตัวผู้พิพากษาเนี่ยนะครับคือจะไม่ออกมาคลุกคลีกับผู้คนกับสังคม
ครับ
นั้นเป็นจรรยาบรรณ ของศาลของผู้พิพากษา ทีนี้ไอ้เรื่องดังกล่าวเนี่ย
อืม
เอ่อ โดยหลักเนี่ยมันจะมีในเรื่องของศาลเวลาวินิจฉัยออกมาเนี่ยคือมันต้องพิจารณานะครับตามความเหตุความเหมาะสม
ครับ
สมเหตุสมผลของ
ตามข้อเท็จจริงนะฮะ
ข้อเท็จจริงด้วยกับบริบท
แล้วก็สอดคล้องกับ
ของสังคมด้วยกับสภาพเนี่ยนะครับ
ตัวกฎหมาย ครับ
วันนี้เนี่ยถามว่าศาลเองเนี่ย คือท่านมองถึงสภาพการของสังคมณปัจจุบันหรืออารมณ์ของประชาชน ของพลเมืองเนี่ยนะฮะว่ามันไปในทิศทางไหน
อืม
คือไม่ได้หมายความว่าศาลจะตามคล้อยอารมณ์ของประชาชนที่มีอารมณ์ที่ไม่ไม่ชอบ
อ๋ออืม อืม
เพียงแต่ว่า เวลาศาลตัดสินแล้วเนี่ย ศาลจะยืนบน ตัวบทกฎหมายที่แท้จริงคือตามตัวเลยหรือ ด้วยกับสิ่งที่ศาลเองเอ่อวินิจฉัยด้วยกับการที่วิเคราะห์นะครับสังเคราะห์จากบริบทหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยตรงนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นไปในทิศทางอย่างไรบ้าง
อืม คือการวินิจฉัยคดีเนี่ย ยิ่งเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองครับตัวมิน มันก็ต้องเหมือนที่ตัวมินบอกแหละมันต้องประกอบโดยองค์ประกอบหลายๆเรื่อง
อืม
ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นของแต่ละคดี
ครับ
ข้อกฎหมายที่จะมาปรับเข้า กับข้อเท็จจริง
อืม
แล้วก็ทิศทางของสังคม นะครับ
ครับ
การแก้ปัญหาสังคมด้วย
อืม
ในคำวินิจฉัยของศาลระดับนี้นะศาลรัฐธรรมนูญแบบนี้มันต้องให้ทางออกกับสังคมได้ด้วย
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่ายึด กระแสสังคมเป็นหลักแล้วก็วินิจฉัยเพื่อให้ถูกใจกับกระแสสังคมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบนี้ไม่ได้
อืม อืม
เพราะสังคมเรามันมีมันจะแบ่งเป็นสองฝ่ายสามฝ่ายแน่นอนมันไม่มีฝ่ายเดียวหรอก
ครับ
ไม่ฝ่ายเดียวเราก็ต้องมีมีรัฐบาลและฝ่ายค้าน
อืม
ใช่ไหมครับมันก็สามารถที่จะไปได้นั้นการที่จะออกมาแล้วก็ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบหรือทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า โดนอธรรม โดยคำวินิจฉัยของศาลแล้วเนี่ย สังคมไม่สงบสุขแน่นอน
อืม
แน่นอนนะครับแต่ถ้าวินิจฉัยโดยข้อเท็จจริงโดยปรับข้อกฎหมายให้เข้าแล้วก็สามารถที่จะ เขียนคำวินิจฉัยศาลเพื่อแก้ไขปัญหา และให้แนะนำทางออกให้สังคมได้ผมคิดว่าทุกฝ่ายยอมรับในคำวินิจฉัย อย่าให้เกิดอ่านแล้วฟังแล้วอย่าให้เกิดว่า ฝ่ายเราโดนเล่นงาน
อืม
อยู่ อยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้ครับแบบนี้
ครับ
ไม่มีทางแก้ปัญหาสังคมได้แล้ว ความน่าเชื่อถือของศาลก็จะตกลง
ครับการนั้นก็ตามศาลก็ยังเป็นสถาบันที่ให้การเคารพนับถือของประชาชน
ครับ
นะครับอยู่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับเรื่องของประเด็นการเมืองที่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องของคำวินิจฉัยหรือรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับคงจะมีการพูดคุยกันในการสิทธิข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจในช่วงที่สองเนี่ยก็คือกรณีเรื่องของการกล่าวหานะครับซึ่งกล่าวหาผู้ต้องขังที่อยู่ในศาล
ครับ
กล่าวหาว่าในขณะที่มีการก่อเหตุเกิดขึ้นนะครับซึ่ง
ครับ
คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยณเวลาเดียวกันสถานที่เดียวณเวลาเดียวกันเนี่ยคือตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานที่นั้น นะครับก็เป็นประเด็นปัญหาที่มีการพูดคุยกันสิ่งหนึ่งก็คือเป็นการตั้งข้อสงสัยข้อสังเกตว่า
ครับ
เป็นความบกพร่องของกระบวนการ หรือหน่วยงานในการที่จะนำความ สงบสุขให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่อย่างไรตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ
ก็เกี่ยวกับศาลด้วย
เกี่ยวกับศาลด้วย
ก็ออกหมายจับนะครับ
ครับก็ยังเป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่นะฮะอินชาอัลลอฮ์ในช่วงที่สองจะมาพบกันนะครับกับอันวาศึกษานะครับหัวข้ออันวาศึกษากระบวนการสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีการเปิดสายนะครับให้การร่วมชมนั้นสามารถที่จะร่วมแลกเปลี่ยนในรายการใครที่มีประสบการณ์หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องสามารถที่จะโทรเข้ามาได้อย่างรายการครับช่วงนี้รับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
إن الكون بسام زاحم بنات الثريا في تألقها فأنت في قمة.